สำหรับองค์กรธุรกิจนะคะ ตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่นะคะ ที่มีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลและเก็บข้อมูลเนี่ยเขามักที่จะมีห้อง IT เป็นของตัวเองนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลของเขาเนี่ยจะถูกรักษาความปลอดภัยได้อย่างดี แล้วก็สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ระบบที่เขามักจะใช้กันเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบสำรองไฟฉุกเฉินและระบบที่สำคัญแต่ถูกมองข้ามไปนะคะ ซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือระบบที่เรียกว่าระบบทำความเย็นค่ะ ก็เพราะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ สามารถปล่อยความร้อนได้ตลอดเวลานะคะ เราจำเป็นจะต้องมีระบบทำความเย็นนะคะ เพื่อใช้ในการระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการควบคุมอุณหภูมินะคะ และความชื้นให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีความร้อนจนเกินไปนะคะ ซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดความเสี่ยงกับระบบนะคะ และธุรกิจเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายได้ค่ะ และระบบทำความเย็นของห้อง IT นะคะ บริษัท Schneider Electric นะคะ ก็ได้มีผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนระบบทำความเย็นตามบ้านทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันค่ะ โดยเป็นแอร์ที่ออกแบบสำหรับห้อง IT โดยเฉพาะนะคะ เน้นการทำความเย็นเฉพาะจุดที่จำเป็น และสามารถระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญนะคะ สามารถลดค่าไฟได้ 30-50% เมื่อเทียบกับแอร์บ้านทั่วไปค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแอร์ที่ฝ้ายบอกเนี่ยมันต่างจากแอร์ทั่วไปยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแอร์รุ่น Uniflair Rack Mounted นะคะ โดยตัวแอร์เนี่ยสามารถติดเข้าไปในตู้ rack ได้โดยง่ายเลยนะคะ หรือในการใช้งานพื้นที่ที่จำกัดนะคะทำให้มีการกระจายความเย็นให้กับอุปกรณ์ในตู้จึงมีประสิทธิภาพมากนะคะ เพราะเป็นการกระจายความเย็นระยะใกล้ทำให้ลดการเกิดความร้อนสะสมเฉพาะจุดให้กับอุปกรณ์ได้มากกว่าเมื่อเทียบเท่ากับระบบเดิม ตัวเครื่องนะคะถูกออกแบบมาให้ใช้งาน 24/7 นะคะ และทำให้เกิดความเย็นคงที่ด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะสำหรับ Uniflair Rack Mounted ตัวนี้นะคะ สามารถควบคุมความชื้นได้คงที่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่ออุปกรณ์ในตู้ rack นะ แล้วก็สามารถลดการที่จะเกิดความเสี่ยงต่ออุปกรณ์ได้นะคะ แล้วก็โอกาสที่จะเกิด downtime เนี่ยก็จะลดลงค่ะ ทุกชุดอุปกรณ์นะคะจะมีระบบตรวจสอบสถานะอุปกรณ์นะคะ โดยที่เราสามารถที่จะมอนิเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันได้โดยง่ายเลยค่ะทำให้ผู้ดูแลระบบสามารถทราบสถานะของอุปกรณ์ และสามารถลดความเสี่ยงต่ออุปกรณ์ และที่สำคัญเนี่ยมันแก้ไขได้ทันท่วงทีในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินด้วยค่ะ โดยระบบทำความเย็นแบบเดิมๆนะคะ หรือการใช้แอร์บ้านเนี่ยมาใช้ในการระบายความร้อน ซึ่งเป็นการใช้งานที่ผิดประเภทนะคะ โดยช่วงแรกเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งนะมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย ให้แก่ห้อง Data Center ห้อง IT หรือห้อง Server ซึ่งมูลค่าของการเสียหายนั้นนะมันอาจจะมากเกินกว่าที่คุณหรือใครๆจะรับไหวค่ะ และถ้าหากห้อง IT นะคะมีมากกว่า 1 ตู้ rack นะคะแล้วก็มีแอร์อีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแอร์แบบแขวนนะคะ เราเรียกว่า Ceiling Mounted นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำงานเหมือน Rack Mounted ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันก็สามารถทำความเย็นได้ทั้งห้องเช่นเดียวกันนะคะ และก็ออกแบบมาเพื่อห้อง IT และก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีตัวที่เป็น Uniflair Rack Mounted นะคะ ขนาด 3.5 กิโลวัตต์นะคะ หรือว่า 12,000 BTU นั่นเอง แอร์ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับติดตั้งในตู้ rack นะคะ ตัวเครื่องขนาด 5U เหมาะสำหรับโซลูชันขนาดเล็ก เช่น Micro Data Center หรือว่า Edge Computing ค่ะ และตัว Uniflair Ceiling Mounted Split ขนาด 7 กิโลวัตต์หรือว่า 24,000 BTU นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบแขวนนะคะสำหรับใช้งานในพื้นที่ที่จำกัด แล้วก็ให้ความเย็นในห้องได้ทั่วห้องเช่นเดียวกันค่ะ ด้วยประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญและนวัตกรรมนะคะทำให้เรามั่นใจว่า Uniflair Air สำหรับห้อง IT โดยเฉพาะจาก Schneider นะคะ สามารถรองรับการใช้งานทั้งห้อง Data Center ห้อง Server หรือว่าห้อง IT ขนาดเล็กได้อย่างแน่นอนค่ะ และสามารถส่งเสริมศักยภาพหรือว่าเสถียรภาพในการทำงานในองค์กรของเรานะคะ ให้ไม่สะดุดและราบรื่นค่ะ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-617-5555 ทั้งหมดนี้ที่พูดมารับประกัน 1 ปีค่ะ